ก็สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับผมช่างหน่อย เคแนนนะครับวันนี้เรามาดูหมายนี่ครับ ข้างสนามกีฬานะครับ อันนี้เป็นสนามกีฬาสามอ่าวสเตเดียมนะครับ ของประจวบ เอฟ ซี นะครับ ใต้สะพานเลยตรงนี้นี่มันโล่งแล้วนะ ตอนแรกมันรกนะฮะตีไม่ได้เลยทีเดียว เรามาดูมุมนี้ดีกว่า คิงคอบร้าสีส้มครับ สับทีทีสายนิดๆน้ำฉีดออกด้านข้างนะครับเบ็ดสองโอเหมาะทั้งงานชะโดและงานช่อนวันนี้เรามาเล่นงานช่อนกันก่อน มาดูเหลือบนี้กันว่าจะมีตัวกัดไหม มุมนี้น่ามีตัวนะมองเป็นทำเลทองจริงๆ กอเรื่อยๆครับ สับเรื่อยๆเดี๋ยวปลากัดไม่ทัน มันก็เป็นน้ำไหลๆนะครับ มีตัวตาม โอ้โหมีตัวตามนะครับ มีตัวตามนะฮะ เห็นแล้วครับมันมีตัวตาม แต่มันใกล้ถึงเคิร์ฟไงผมก็เลยต้องลากมาก่อน กลัวมันกัดไม่ถนัดครับ <laughs> เดี๋ยวลากหนีมันมาก่อน โดนแล้วครับ โดนแล้วนะ สักครู่นะครับ นี่เลยครับ King Cobra สีส้มนะครับไซส์อ้วนๆนะครับบอกแล้ว คุณกัด โอ้ยเป็นไงล่ะเจ็บสิเมิง คุณกัดผมก็วัดทะลุครับ แต่อย่างที่ว่าครับ สับทีๆใส่นิดๆเดี๋ยววัดมิดเงี้ยงนะฮะ
Okay.
กับ King Cobra นะครับสีส้มนะครับวันนี้จาก GINE LURE Thailand นะครับมีติดกล่องไว้ไม่ผิดหวังแน่เบ็ดสองโอเหมาะทั้งงานชะโดและงานช่อนนะครับ วันนี้ผมก็ เพิ่งเลิกงาน นอกเครื่องแบบนะครับ ไม่ได้ตกหลายวันไม่ค่อยสบายโอเคนะครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับกับ King Cobra การันตีของเขาเยี่ยมครับ